สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นไงคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูก็ให้นักเรียนได้ชมวิดีโอการสอนเรื่องอะไรคะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ เราได้ดูวิดีโอการสอนไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูในแบบฝึกของเรา ก็คือเล่มนี้ก่อนนะคะ ดูที่หนังสือเรียนก่อนค่ะ เป็นหน้าที่137 37 ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับในวิดีโอที่เราดูมาแล้ว คิดว่านักเรียนคงมีความรู้และมีความเข้าใจพอสมควร ถ้านักเรียนตั้งใจดูนะคะ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจ แล้วก็มาฟังคุณครูอธิบายอีกรอบหนึ่ง ก็ยิ่งจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นถ้าตั้งใจนะคะ แต่ถ้าไม่ตั้งใจมีแต่เล่น นักเรียนก็จะไม่รู้เรื่องเลยนะคะทีนี้นักเรียนมาดูมีเด็กหญิงและเด็กชายเนี่ย เขาเล่นเดินต่อกัน เป็นช่องเส้นจำนวนนะคะ จากเลข1ไปจนถึงเลข10นะคะ เลข10นี่ถึงหลักชัยพอดีเลย มีเสาธงด้วยนะคะทีนี้ดูนักเรียนดูนะคะ ดูที่เส้นจำนวนนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี10ช่อง เรียงจาก1ไปจนถึง10นะคะทีนี้ดูเด็กหญิงคนนี้คุณครูให้ตั้งชื่อเขาว่าเด็กหญิงกุ้งแล้วกันเนาะเด็กหญิงกุ้ง ยืนอยู่ที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเขายืนอยู่ตรงเลข1ทีนี้เขาบอกว่าคำสั่งบอกว่าเดินไปข้างหน้า2ช่อง เขาก็จะเดินเขาอยู่ตรงเลข1เขาก็จะเดินไป2ช่องก็1ช่อง2ช่องเขาก็จะอยู่ตรงเลข3นะคะ ทีนี้เด็กชายต้อม ขณะนี้เด็กชายต้อมยืนอยู่ตรงเลข5ช่อง5ถ้าบอกเด็กชายต้อมเนี่ยเดินถอยหลังไป2ช่องสิอาจจากตรงเลข5เอาไป2ช่องนักเรียนรู้ไหมว่าเขาจะไปอยู่ช่องไหนคะถอยหลังค่ะ ถ้าถอยหลังต้องไปทางนี้นะคะถ้าเดินหน้าต้องมาทางนี้นักเรียนทราบไหมจากเลข5เขาจะไปอยู่ไหนคะ2ช่องไปไหนคะอ้าวนี่2ช่องคือจาก5นี้ก็ไป4นี่1ช่อง2ช่องเขาก็อยู่ตรงเลข3เนี่ยอันนี้คือเดินถอยหลังนะคะแล้วก็ทีนี้ถ้ามาถึงเลข8ดูตรงป้ายเลข8เลข8นี่มีป้ายบอกว่าให้กลับไปที่จุดเริ่มต้นไหนจุดเริ่มต้นอยู่ไหนคะนักเรียน นี่ไงคะค่อยๆกลับนี่ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้วนี่จุดเริ่มต้นก็คือมาที่เลข1นะคะ อันนี้คือการเล่น เกมสนุกสนุกนะคะนิดๆหน่อยๆทีนี้นักเรียนมาดูเส้นจำนวนของเรา เส้นจำนวนเนี่ยจะเป็นเส้นตรง นะคะเส้นตรงแล้วจะมีตั้งแต่เลข0เลยเขาจะเรียงไว้ตั้งแต่เลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จาก0ไปจนถึงเลข10เลย นะคะมี10ช่อง ทีนี้ คำสั่งเขาบอกว่า เส้นจำนวน แสดงจำนวน5ทุกครั้งที่การเริ่มต้นจะต้องเริ่มที่เลข0ทุกเส้นเลยทุกครั้งเลยนะคะ เส้นจำนวนแสดงจำนวน5เนี่ยแสดงจำนวน5เขาก็5เขาก็ โค้งจากเลข0ไปที่5เนี่ย5ถึงเลข5 5หรือยังคะนี่ถึงเลขเรียกว่าถึงเลข5เส้นจำนวน แสดงจำนวน5แต่เขาบอกต่อว่า5ถอยหลังไปอีก2ก็คือ5ถอยหลังไปอีก2นักเรียนว่าจาก5ถอยหลังไปอีก2ไปไหนคะ มันจะถอยหลังมันไปทางนี้ ทางเลข6เลข7เลข8หรือมันจะไปทาง4ทาง3ทาง2ทาง1 5ถอยหลังไป2ก็คือ5ลบ2ถอยหลังก็คือ ถอยหลังมาทางนี้ค่ะ ถอยหลังมาเอาดินสอขีด1เขาบอกให้ถอยหลังไป2ใช่ไหมคะ1และ ถอยหลังมา1ช่องและ2ช่อง อ้าวได้แล้วถอยหลังมา2ช่องแล้วมาเจอเลขอะไรคะเลข3ก็แสดงว่า5ลบ2ได้เท่ากับ3ค่ะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย5ถอยหลังไป2ก็คือ5ลบ2ได้3อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะหน้า138 138ก็เป็นการลบโดยเส้นจำนวนอีกแล้วเท่าไหร่คะ7ลบ3 7เป็นตัวตั้ง เริ่มจาก0โค้งไปเลยค่ะโค้งไปที่7เลยโค้งไปถึงเลข7ไปเรื่อยๆถึงเลข7แล้ว7แล้วนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าลบ3ก็แปลว่า ถึง7แล้วถอยหลังไป3ช่องค่ะ ถอยหลังไป1 1 2 3 อ้าว3ช่องแล้วมาเจอเลข4วงกลมเลข4ไว้ค่ะ อ้าวก็คือคำตอบมันอยู่ตรงนี้ เราถอยหลังมา3ช่องมาเจอเลข4เราก็ตอบ4ค่ะ เติม4ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ นะคะอันนี้คือตัวอย่าง ต่อไปค่ะ นักเรียนดูข้อที่1ตัวตั้งคือ4จาก0ไปที่เลข4เลยค่ะ ไปเลข4ถึง4แล้ว4ลบเท่าไหร่คะลบ2ลบ2ถอยหลังมา2ค่ะ ถอยหลังนะคะ ถอยหลังโค้งเลยนะคะโค้งเลยแบบนี้เลยค่ะ1 2เจอเลขอะไรคะ เลข2นี่แหละคือคำตอบเอามาตอบตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ2 10ค่ะ ตัวตั้ง10จาก0อีกแล้วต้องเริ่มจาก0ทุกครั้งค่ะ0ไป10 10แล้วถอยหลังมากี่ช่องคะลบ7 7ช่องค่ะนับเลย1 2นักเรียนต้องขีดวงสวยๆนะคะขีดเองแต่ขีดสวยๆครูไม่ขีดให้แล้ว ขีดลักษณะแบบนี้แหละถอยหลังไป1 2 3 4 5 6 7ไปเจอเลขอะไรวงกลมไว้ค่ะวงกลมแล้วเอามาตอบตรงนี้เลย ต่อไปค่ะข้อ หน้า139 139ก็คือ8ลบ4เริ่มจาก0อีกแล้วค่ะ ไป ค่ะไปลากเส้นไปลง8ค่ะ8ลบ4ถอยหลังไป4ค่ะนักเรียน ถอยหลังไป4 1 2 3 4เจอเลข4ตอบ4เห็นไหมคะตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปข้อ1 5ค่ะเอาจาก0ไป5เลยค่ะเอาโค้งสูงๆเลย เนี่ยมา5ถึง5แล้ว ถอยหลังไปกี่อันคะ5ค่ะเอาถอยหลังไป5 1 2 3 4 5ไปลงเลขอะไรตอบลงไปค่ะ ต่อไป9จาก0ไปโค้งหาที่เลข9แล้วก็ถอยหลังมา4ลบ4ค่ะลบ4ได้เลขอะไรตรงเลขอะไรใส่ลงไปใส่เลขไทยค่ะ ต่อไป 5 5ก่อนตัวตั้ง5ไปเลข5สูงสูงนะสูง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 เลข5ลบ0ถอยหลังไป0จึ๊กเลยทีนี้ถอยหลังไป0แปลว่าไม่ได้ถอยหลังไปสักช่องเลย เหลือเท่าเดิมค่ะ เหลือเท่าเดิมนะคะตอบค่ะ เท่าเดิมเท่าเดิมคือเท่าไหร่ตอบเลยค่ะ นะคะ ต่อไปข้อ หน้า140นะคะ6 6ลบ1จาก0ไป6ค่ะ6ถอยหลังไป1ลบไปถอยไป1อยู่ตรงเลขอะไรต่อ10ไปถึงเลข10เลยค่ะ ลบ2ถอยหลังไป2ถึงเลขอะไรต่อ7จาก0ไปถึง7แล้วก็ถอยหลังไป7ไป7ช่องนะคะถึงเลขอะไรตอบค่ะ นี่คือการใช้เส้นจำนวนเป็นในการลบนะคะ เอาละค่ะเล่มนี้ทำถึงหน้า140และเล่มที่2นะคะ เล่มที่2ก็จะเป็นหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่1หน้าที่86ค่ะ86นะคะ86คุณครูเห็นมีนักเรียนบางคนนะคะ ผู้ปกครองคุณครูว่าต้องเป็นผู้ปกครองแน่ๆเลย ทำให้เด็กค่ะ คุณครูยังไม่สอนเลยทำเกินไปไม่ทราบว่าจะไปถึงไหน คุณครูยังไม่สอนแต่ทำไปแล้วคุณครูคิดว่าไม่ใช่เด็กทำแน่นอน ขอร้องผู้ปกครองนะคะให้ดูคลิปก่อนพาลูกดูคลิปแล้วก็ให้ลูกทำเองค่ะ ผู้ปกครองคอยแนะนำคอยดูว่าน้องทำถูกไหมนะคะไม่ใช่ไปทำให้ลูกนะคะ ใครที่ทำไว้ก่อนต้อง ลบออกแล้วก็ทำใหม่นะคะ ต่อไปค่ะเหมือนเดิมเลย4ลบ3ไป4ค่ะ ลบไปก็คือถอยหลังไป3ช่อง ตอบเลขไทยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันตอบเลขไทย นะคะไม่อธิบายนะคะมันเหมือนกันเลยหน้า87ก็เหมือนกันค่ะ5ลบ4ไปเลยนะคะ ทำเส้นโค้งแล้วก็ถอยหลัง เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลย ถึงหน้า87ค่ะเล่มนี้เราจะทำถึงหน้า87นะคะ เอาละค่ะเวลาที่เหลือนี้ให้นักเรียน รีบทำเลยค่ะก่อนที่จะลืมนะคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมตรวจให้เรียบร้อยว่าทำถูกหรือเปล่าเวลาตอบนะคะขอย้ำว่าให้เป็นเลขไทยนะคะตอบเป็นเลขไทยค่ะนักเรียน นะทั้งสองเล่มเลยค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้เพียงพอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ